ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม I Horror The Game อีกแล้ว ครั้งนี้เนี่ย เราจะมาเล่นกับ ดูเหมือนจะเป็นเอ่อโหมด multiplayer นะ ขอมาสำรวจห้องนี้ก่อนนะเพื่อน เฮ้ยเจอเจอเจอจะแย่งได้ไหมเนี่ยว้ายตกใจ มา jimmy อย่ากลัว ทางนี้ทางนี้ นี่เจอเจอ ดีดเปียโนให้เพื่อนฟัง ตัวเลขเหรอ เดี๋ยว follow me ก่อน โอเค เอาก็ซื้อมาแล้ว ต่อมาข้างล่าง เชื่อใจฉันได้ ฉันเป็น ฉันเคยมีผ่านประสบการณ์มาแล้วนะ ฉันโหดมากเลย ตามฉันมานะ อ๋อนี่ ขอบคุณมากที่บอก ตามมา ตามมา หยิบเลย หยิบเลย เอาไม่หยิบ อ่ะหยิบเองก็ได้ ไปไปไปโจรขโมยของด้วยกัน นี่เจอแล้ว เจอเอา jimmy นายจะไปไหน เฮ้ยฉันเจอถุงเงิน ขอเก็บก่อนนะ มานี่มานี่ เออ มาแล้ว เก็บเลย jimmy โอ้ my god เดี๋ยวขอเช็คแผนที่ก่อน ตอนนี้เราอยู่นี่ ลงไปเลี้ยวขวา เอ้ยไม่ใช่เลี้ยวซ้าย ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็จะ อันนี้นะ jimmy ไปยัง โอเค ตรงไป เลี้ยวซ้าย jimmy นายทำไมไม่มา ก็จะมาสำรวจเพิ่มเฉยๆนะ jimmy อ่า Go upstairs เลยเพื่อน ขึ้นไปข้างบน เพื่อนคนนี้ดูเหมือนจะหวาดระแวง โอเค แต่เราเป็นไกด์ฝีมือดีนะ เราพาเพื่อนมาได้ อ่า ไปเร็วๆ ไปเร็วๆ jimmy jimmy ไปเร็วๆ อืมอะไร เก็บครบแล้วนะ อืม jimmy มาดูอะไรนี่สิ โอ้ โอ้ watch out อ้าว ให้เกิดอะไรขึ้น อืม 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 go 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 ไปไปไป มาแล้วครับ มาแล้วครับ อ๋อไม่มีอะไร ไปกัน jimmy ว้าว ตกใจ ไม่ตกใจผีหรอก ตกใจฟ้าผ่านี่แหละ หายโอเค อยู่ชั้นล่างอยู่ปลอดภัย ตรงนี้ jimmy นี่ jimmy มาค้นตรงนี้เลยนะ ตัวเลขอีกแล้ว อืม มีแค่นี้เหรอ jimmy น่าจะมีแค่นี้นะ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลย อืม ไม่มี รูปครอบครัว อ๋อ jimmy หาย jimmy นายอยู่ไหน อ๋อ jimmy อยู่นี่ เราเป็นหนึ่งใน jimmy ตอนนี้มันอยู่ชั้นบนอยู่ อ้าว เอ้า เกิดอะไรขึ้น เอ้า jimmy ไม่เล่นกับเราแล้วทุกคน โอ้โหอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย กำลังสนุกสนุกอยู่เลยอู้ ก็ว่าจะพา jimmy มาขโมยของนะครับสำหรับวันนี้ ก็จะลงอีกคลิปนะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือถ้าชอบมากๆก็กดให้หมดเลยนะครับ หรือถ้าไม่ชอบเองก็ไม่ต้องกดแค่นั้นแหละสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ด่านหน้า เอ่อจะเอิม ซื้อด่านใหม่มาเล่นนะนะโอเคคราวหน้านะ ไปบ๊ายบาย เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์อีกรอบแล้วเว้ย